ครับสวัสดีครับจากร้าน Makerace นะครับผมวันนี้จะมารีวิวรีโมทกันขโมยนะครับผมเป็นกุญแจแยกนะครับผมติดตั้งใน Isuzu Dmax สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ทางขวามือนี่ก็เป็นกุญแจไขนะครับผมทางซ้ายมือคือรีโมทกันขโมยนะครับผมที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับผม นะครับเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างนะครับผม นะครับอันนี้คือล็อกครับผมนะครับสังเกตได้จากไฟเลี้ยวนะครับผม ต่อมาคือคลายล็อกครับผมนะครับ ไฟเลี้ยวจะทำงานนะครับผม กดล็อกครับผมนะครับ กดคลายล็อกนะครับผมจะเป็นคลายล็อกเงียบนะครับผม นะครับนะครับ อ่าครับต่อมานะครับผมเรามาดูระบบ safety บ้างครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมเกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะนะครับผม นะครับ โดยไม่ได้คลายล็อกที่รีโมทนะครับผม นะครับรถจะทำการร้องทันทีโดยไซเรนนะครับผมในเมื่อรถร้องแล้วนะครับผม ก็จะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับผมนะครับ บิดกุญแจครับผมนะครับไฟขึ้นแล้วนะครับ บิดสตาร์ทนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับผม ถ้าจะให้สตาร์ทได้นะครับผม เราต้องคลายล็อกที่รีโมทครับผมกดคลายล็อกครับผม อ่าแล้วสตาร์ทครับ นี่รถสตาร์ทได้แล้วนะครับผม สังเกตจากรอบไมล์นะครับผม อ่าต่อมาจะเป็นดับครับผม อ่ารถดับแล้วนะครับ ครับต่อมานะครับผมเรามาดูการ safety กันบ้างนะครับผมหรือ shock sensor นะครับผม เกิดการทุบรถนะครับผม รถก็จะร้องขึ้นมานะครับผม นะครับ ครับรถจะทำการร้องนะครับผม